โอเคเดี๋ยวเอาถ่ายมาหาด้วยหนูสิสวัสดีหนูสิเปิดคลิปกัน สวัสดีค่ะ Family Fors in Sweden มาอีกแล้วพี่น้อง พามาเก็บเห็ด มือนี่เห็นไป เขามาในป่า มาพ้อดอกแรกแหกหมานพุ่น มื่อเจ้าเบิงเต็มเลยพี่ดาทางเพีย โอ้ยมึงเนี่ย เป็นตะหมานอยู่ดอกมือเนี่ย มา มากันสองคนเด้พี่น้องมื้อนี้บ่ได้หลายคนเด้ <laughs> สิรอดบ่ ตุข่อยต้องรอดตัว มึงนั่นน่ะโอ้ยพี่นะ มันใกล้สิเฒ่าแล้วดินี่ มื้อเจ้าเบิ่ง ว้ายตัวตาก <laughs> บ่ได้หาตัวตาก พี่ดอกหนึ่ง อืมจังได๋พากันย่างมาย่างมามาจ๊ะเอ๋ มาจ๊ะเอ๋เห็ด โอเค อ่ะขอบคุณค่ะ โอเคพี่น้องเฮาไปต่อ ได้ได้อัน ได้เป็นขวัญอันกระตาแล้ว
มายังบ่เห็น
บ่มันบ่ทันได้ขึ้น
เออ
อ้าพี่น้องมาพ้อเห็ดเผิ่งขาลาย โอ้ยสองดอก อ่อนๆอยู่ แต่ว่าหนูว่าเห็ดอันนี้ล่ะแกงแซ่บนี่
แม่นขาลายแซ่บ
แกงแซ่บ
ดอกสีม่วงก็แกงแซ่บแต่ว่ามันดำ
มือ อ่อนๆเลย
อืม
มือได้ดอก
ดอกดอกดอกฟ้าดอกส้มเลยนะ
อืม อืม
สีส้มนี่อันขาลายดอกส้มก็แกงแซ่บแต่ว่ามันดำ
อันนี้มันแกงแซ่บอยู่ บ้านเฮามันมีบ่ฮือเห็ดเผิ่งจั่งซี้แหม
มีแต่ว่ามีทางเหนือเด้
เขาเจ้าเอิ้นคนละเห็ดกับเฮาแม่นบ่
เออเขาเจ้าก็เอิ้นเพิ่นขาลายคือกัน
ติ
อ่า
อ๋อ
เฮ็ดตรงซากแต่ดอกแดงๆเด้
เออบ้านเฮานี่เห็ดเผิ่งหลากหลายเห็ดเผิ่งแต่ว่ามาพ้อเห็ดกลุ่มหนึ่ง เบิ่ง มื้อนี้อันดอกส่ำนี้มันดอกน้อยมันอยู่ เจ้าเห็นบ่ ดอกมัน ดอกบ่ทันได้ใหญ่ปานใด นี่นะ พี่นะ นี่เห็นบ่ ดอกส่ำนี้ ดอกพอกำลังกินแซ่บๆนี่ อืม อันนี้แห่งดอกใหญ่ค่ะ เพื่อนอ่ะ <laughs> ดอกใหญ่ดอกสวย ตายแล้ว หลุดลงแตก <laughs> เก็บเอางามๆกันมานี่ เดี๋ยวไปฝากพี่น้อง อืม ดอกนี่มันแตก มีห้อยคนเปิดอยู่ด้วยนี่ แถวนี้ ปะแนมมาทางนั้นก็เห็นหลายๆ โอ้นี่เด้ นี่เด้ อยู่ในงาไม้นี่ งาม งาไม้ทับอยู่ ดอกงามเนาะ นี่ ดอกซ้ำนี่กำลังพอกิน ดอกกำลังพอกิน หมดแล้ว น้องพี่น้อง
ยูทูบเบอร์อยู่ที่นี่เด้
พี่ย่ามาเห็นเห็ดพุ่น
เห็นบ่เห็นบ่ลุงยูทูบเบอร์นี่
พุ่นอยู่ใต้พุ่น
เออน่ะอยู่ใต้นี่ก็มีเห็นบ่
อืม
มีอันดอกนึงที่เห็นอยู่นี่ละแวบๆนี่เออน่ะเห็นบ่เปียเห็นบ่
เบิ่ง โอ้ย
เออมันอยู่นำแข็ง
คนคนบ่เข้ามาติหม้องนี้
เขาอยู่แต่ว่ามันหัวกะใหญ่ตั้งแต่วันอาทิตย์นั่นน่ะสิยังบ่มีคนย่างเบิ่งซุ
อ๋อแม่นเนาะ ดอกน้อยแต่วันอาทิตย์นี่เนาะ
อือแม่น
แล้วมันใหญ่ขึ้นมา พ่น พ่นอัน อันนี้ขึ้นมา พ่นหญ้าขึ้นมา
อืม
พุ่นน่ะ ถ่ายพุ่นน่ะ เฮ็ดบักอย่างดีพุ่นเด้ <laughs>
อืม
ตั้งกล้องถ่ายใจเย็น
คอยถ่ายเอานี่มาเราก็ไปตัดเอา
<laughs> บ่ลางเทื่ออั่นถ่ายไปแบบว่าเป็นฟ้าวๆเป็นหยังก็มันก็บ่ได้
มันมันบ่มืออาชีพอืม
มันบ่ได้ อั่นวิดีโอดีแหมพี่ย่า
แม่น
มันเป็นคือจั่งจั่งใดบุ เราไปเบิ่งจั่งซี้เป็นฟ้าวๆเป็น โอ้ย อันรูปจั่งซี้ก็เป็น ไปหน้าไปหลังจั่งใดบุ พ่อใหญ่อ้วนว่าเธอคือจั่งสะเวียง เวียงกล้องไปทั่วทีปจั่งซั้นว่าซั้น
อืม นั่นน่ะเห็นบ่นั่นเห็นบ่น่ะอ่อน
ไส โอ้ย ดอกนี่คือสิเป็นตางามแท้
เออเปิดเบิ่งดู
ป๊าดโธ่ เปิดขึ้นเบิ่งติ
อืมเปิดเบิ่งมันดู
ป๊าด เจ้าเบิ่งดอกนี้พ่อแม่พี่น้อง เห็ดงอหมอแตกดอกเห็ด เห็ดงอหมอแตกดอกเห็ด
อืม
ห้อยคนนั่นเก็บอยู่ก็มีเด้อนี่เนาะ
แม่นเขาเจ้าก็มาตั้งแต่พู้นแหละตั้งแต่วันอาทิตย์พู้นแหละเบิ่งทรงเพราะว่าแต่ซั้นมันบ่ดอกใหญ่ปานนี้เดะถ้าเขาเจ้ามาวันเสาร์
อืม อืม แสดงว่าคนบ่ได้มาจอบ
อืม
ก็สิผู้มาก็สิย่างทางอื่นเลยเดะเนาะ
แม่นเขาเจ้าก็สิเล็งไปพู้นแหล้วหม้อง
อืม ไปทางมัน
ใหญ่ๆๆอืม
ป๊าด เบิ่งแหน่ดอกนี่แหม คืองามคักงามแหน่แท้
อืม งามเนาะ
เฮ้ย <laughs>
ปัดเอาโลดอ่อนปัดเอาเลยเก็บเอาเลย
ปะโตเอาไปให้สองเฒ่าตายายนั่นคือสิดีใจคักเนาะ
โอ้เพิ่นบ่ได้มาเก็บ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่อันนี้แต่ว่าเพิ่นก็เคยกินแบบว่าบ้านบ้านเขาเจ้าเนาะ
เพิ่นมาบ่ไหวดอกอืม ย่าพี่เลาดีใจคือหยังนี่อ่อนฮอดยามเก็บเห็ดนี่เลาบ่ได้เข้าป่าเลาก็ได้กินเห็ดเลาว่า
แม่นบ่
ซุเที่ยนี่โอ้ย
บ่ได้เข้า
ไปซื้อเลาว่าไปซื้อกินในซิตี้กอดน่ะห่าลางเที่ยมีแต่ทรายอ่อนเอ้ยแล้วก็ดอกบ่งามเบิ่งแหน่
แม่นแม่นเขาเจ้าบ่ได้อันนี้ดี ดอกมันก็บ่งาม
อือเฮ็ดก็ดี
อันนี้มันเป็นเห็ดของประเทศเขาเห็ดสเวน
อ่อนเปิดเบิ่งอันนั้นดู
เลาว่าอั่นพ่อใหญ่อั่นเลาว่าอั่น มันส่วนหลายมันมาจากต่างประเทศ เห็ด
แม่นมาจากอันทางโปแลนด์ทางอันนั้น
คันสิมาทางสวีเดนก็หลายมื้อกว่าสิมาฮอดเราเพราะว่ามันลงมาจากทางเหนือ
แม่นมันก็เลยเละเนาะอืม
อืม อันนี้เราเก็บไปสดๆเลยเนาะ
แม่นเก็บไปแล้วไปผัดกินใหม่ๆแล้วโอ้ยหอมเนาะ
เออ เออ หนู
มันแซ่บมันหอมกว่ากัน
หนูให้อ้ายอั่นอ้ายเลาอั่นไป
อืม
เลาก็ว่าอั่นผู้สาวเลาแม่ใหญ่นั่น โอ้ยฉันกินเห็ดอยู่สองสามมื้อพู้นหนูให้ไปถุงบักใหญ่หนึ่งเนาะ
เออ
บัดนี้หนูให้ไปรอบวั่งหนึ่งนี่ เลาสิเอาไปเฮ็ดอั่นซบปะ ไปเฮ็ดอั่นซุปแหมซุปเห็ด
เออเห็นบ่พ่อใหญ่พ่อเราเฮ็ดซุปแล้วเราอ๋อมาพี่มาผัดนี่
แม่ <laughs> อยู่ไสอีก
ต้องต้องถ่ายตอนเปิดนำเขาเจ้าค่อยมักเบิ่ง ถ่ายตอนเรา
เปิดคุณให้คนเห็นนั่นติ ใจเอาเก็บให้แน่เดี๋ยวสิถ่าย พี่อยู่ใต้เพีย
เออ เห็นบ่มีมีมีสิเห็นบ่
ว้ายเอาแม่พี่ยาเอาทะอันเก็บให้แน่เดี๋ยวสิเป็นผู้ถ่ายนี่อยู่ทางนี้อีก
นี่เห็นบ่นี่
มึง
ดอกน้อยก็หลาย
บ่ได้ไปทางใดดอกเฮาเอาแต่อยู่แถวนี้ล่ะ
อืม
อืม
นี่เก็บแยกไว้ดอกน้อยดอกใหญ่เฮา
อืม อุ้ย
อืม
มันมันขึ้นบ่ทันได้พ้น
อืม
พี่อยู่นำมันนี่แม่นหมด
อืม แม่น
วายวาย <laughs> อันมื้อนั้นหนูบอกพ่อใหญ่เลาว่า โอ้ยฉันก็เหลือตนนั่นเห็ด เขาพยายามขึ้น <laughs> เห็ดมันพยายามเกิดมันเกิดขึ้นบ่ได้หญ้ามันหนา
อืม
บัดนี้มันบิดมันเบี้ยวไปแหม ดอกน้อยมันปลูกไว้
อืม
ปลูกดอกน้อยไว้พ่อแม่พี่น้อง
อืมดอกน้อยเราก็ปลูกไว้เอง อืม
มึงติล่ะพู้นน่ะอุ้ยดอกงามคัก
ปัดออกจั่งซี้เนาะ
อืม
งามๆพู้นปัดแล้วเขาเจ้าขัวเลยฝรั่งเขาเจ้าบ่ล้างอีกเดะ
อืม
เก็บแม่อ่อนเก็บ
เก็บเก็บหนูสิเก็บเอาหม้องนี้หนูเห็นอยู่แถวนี้
อันนี้มันดอกโอ้ยถูกเอ้าคือคือหักออกจั่งซี้
โอ้ย จ้ะ
เออมันหักออกค่ะได้นิ่งเดียว
แต่เราข้อยเห็นอยู่ไสหว่างหนึ่งข้อยคือแนมมาทางนี้คือเห็นอยู่นี่ไปไสแล้ว
มันหักจ้อยดอกบ่งาม
เอาคือว่าจั่งซั้นเห็ดเสีย
เอาบางหนึ่ง บางหนึ่งก็เห็นอยู่ตีก็สี่อยู่ตี
<laughs> จัก โอ้ยพี่เด้
เดี๋ยวมันเหยียบหัว
พี่เด้อิหยังกล้องคือจั่งตั้งเวลาถ่ายคือเป็นจั่งซั้นบัด คือบ่ได้ตั้งมา มึงนี่ พี่นะ ดอกส่ำนี้ก็ละกำลังแซ่บเดะนี่
แม่นกำลังหัวฟูดอกมันไงที่ไหนบ่ค่อย
อืม
บ่ค่อยแซ่บดอก มันเศร้ากรอบเลย
ดอก แม่นดอกใหญ่มันเซากรอบมันเป็น มันพุยแล้ว
แม่นแม่นหัวมันพัดจังได้ก็บ่แซ่บ อืม
ดอกส่ำๆนี่ดอกกำลังพอกินเนาะ
แม่น
ผู้ลางคนเขาเจ้าไปนั่งคัดออกว่าดอกนี่สำหรับเฮ็ดซอส
เออ
ดอกนี่สำหรับเฮ็ดแบบ
แม่นร้านอาหารเขาเจ้าก็คัดจั่งซั้นล่ะอ่อน
เขาเจ้าคัดออกเด้ ดอกเฒ่าแล้วเอาไปเฮ็ด เอาไปเฮ็ดซุปเฮ็ดหยังไปจั่งซี้นะ ไปปั่นไปเฮ็ดให้มันเป็นซุปเห็ด อันนี้พ่อใหญ่เลาว่าเลาอยากกินอยู่ว่าสิพากันเฮ็ดอยู่ใส่เบคอนไหม กินกับขนมปังไหม ซุปของฝรั่งน่ะนะ บ่แม่นซุป
เฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ด
เห็นแม่นบ่
เออบ่เห็นออกหาบ่ทั่วดอกนี่ล่ะ
<laughs> จูกูอยู่ <laughs> หมูบจู
ปาดตัว
หมูบจูกูอยู่ว่าเป็นเห็ดอันเขาไง
บ่
<laughs> โอ้ยว่าเป็นกบเขาไงมึง ป๊าดโธ่
งามคักติ
ใหญ่ค่ะใหญ่แน่มึงเปียง <laughs> เจ้าว่ามึงเปียงนี่จะหาอยู่บ่แถวนี้
โอ้ยพี่ก็ย่างวนอยู่แถวนั่นล่ะพี่คือบ่เห็น
ก็มึงเปียงพี่
ปาดมันคือลอดตาไปได้วะ
<laughs> มันจั่งใดมันลี้อยู่จั่งซี้หญ้าบังมันอยู่จ้ะ
บ่ ปัดโธ่
ฮะ
เอาพี่บ่เห็นอีหลีเด้อ่อนเออพี่ก็ย่างวนย่างเก็บอยู่นี่ดอก
เจ้าก็คือนั่งเก็บใบๆอยู่นี่ มึงติล่ะคำพ่อมันหลุดตาพ่อแม่พี่น้อง
แล้ว
ป๊าดดอกแข็งคัก อุ้ย
ดอกยางแสบเลยสิ
ดอกแข็งดอกใหญ่คัก อื้อตายแล้ว ไผ จั่งซี้เหรอมานำกันแท้ๆก็ยังอั่น
เก็บน้ำปนกันกันยังขออยู่ที่
เก็บนำก้นกัน บ่ได้พ้อดอกน้อยซ้ำเดะ <laughs> พ้อดอกทออิหยังนี่เพี้ยอยู่เทิงพี่ <laughs> พี่ยาเจ้าจักเป็นอิหยังก่อเจ้าเป็นอิหยังของเจ้านี่ เจ้ามาเบิ่งแหน่นี่
ป่าคนเลือกเอาป่ามานั่งบ่เหรอ
<laughs> เจ้าเป็นอิหยังของเจ้ามื้อนี้
มื้อนี้คือคือหลอดสายตาพี่ย่าได้คือ
อ่ามันหมายความว่าจั่งใดได้กินกาแฟไป มึงแน่มันอยู่ตรงโพ้นเลยนี่
โอ้ หลายบาท
<laughs> ก็ยังว่าหาเบิ่งดีๆติ
เอาพี่ก็เอาอยู่แล้วนั่น
เจ้าก็เบิ่งแน่นี่ เบิ่งมันบ่ได้ดอกน้อยเลยเดะนี่เบิ่งดอกมัน เหลียใจบ่
มันคือหลอดสายตา
เหลียใจเจ้าของล่ะบัด
มันคือเป็นของสูงกว่า
<laughs>
มันคือเป็นของสูง
สิแม่นจั่งซั้นล่ะ
เอาไปทางด่วนเนาะ
อืม
เงือกบ่ดอกบ่แม่น หน่อยนี่คือมันมัน
ปิดไว้ พินไหม <laughs> ปาดโพ้นนี่เต็มดอกอยู่ <laughs> เต็มมันเต็มโพ้นอยู่ <laughs>
พี่คิดว่าเป็นโพ่นมั้งพี่คิดว่าบ่แม่นเห็ด
โพ้นเห็ดกะคักเลยล่ะนี่
โอ้โห
มึงเนี่ย คันว่าแม่นเจ้าบ่อยากได้ก็บ่แม่นนะมันดอกใหญ่อยู่ปีหน้ามึงนะ เจ้าเบิ่งมันบ่ธรรมดาได้ดอกเห็ดนะ
ปาโถ รอดสายตาคือได้จังไดวะ
มีหนำซ้ำดอกงามอีกต่างหาก
รอดสายตาวะ
บ่มีแมงมีหยังกินมันเลย เอาต้องเอากล่อง ต้องเอาค่ากล่อง
ว่ามื้อนี้เฮาสิได้เฮ็ดหลายอยู่
พุ่นนะ <laughs> โอ้ยมื้อนั้นเฮาก็เว้าจังซี่ล่ะ ก็คือบ่
มันมัน
แม่นบ่มันหมานแต่บัดเขา
เรียนมันตะบัด มือมือมือนั่นน่ะพี่ฮู้เลยมือไปจับน่ะพี่บ่ได้ดอกเพราะว่าพี่บ่หมานเลย
อืม
บ่พอเฮ็ดได้หรอมีแต่มีแต่ไอ้หมู กับโตเด้ล่ะที่พ่อเฮ็ดก่อน
อืม
พี่บ่ได้เคยพ้อก่อนเลยแต่พี่พ้อก่อนแม่น
เออ
เออ
สิหมานอยู่แม่นบ่
ได้เออสิหมาน ฮู้เลย แต่ว่ามือใดที่พี่แบบ โอ้ยเขาเจ้าว่าโอ้ยพอแล้วพอแล้วพี่บ่พอสินะมือนั่นล่ะพี่ฮู้เลย แม่นพี่บ่ค่อยมาหาอยู่สินะ
อืม ป้าดสิย่าหนูได้ตั้งหลายดอกเด้เจ้าเป็น
ยางก็ไปรอไปยาว
อืม
ขาดเป็นของของตัว ขาดที่ยางร่น
โอ้ยทั้งอัน บ่มันมันมันคักอีหลีคักจนแบบว่าเราแทบสิมองบ่เห็นเลย
แสดงว่ามันบังตาพี่
อืม มึงแน่ ไป ยับไปมุมคักกว่านี้เลยจังเห็นติ
ที่เห็นไหม มันมันบังยังว่าสิ่งดิ่งเดียวก็บ่เห็นแล้วอ๋อ อืมถ้าบังตาเฮาน่ะดิ่งเดียวเฮาก็บ่เห็นหรอก ฟังฟังเฮาเสียงยาเฮาส่องไปเฮาเห็น
หนูก็ยังว่าเราเข้า
อืมแต่แต่ที่ที่นั่งอยู่ที่เราเห็นน่ะ
เราเข้าทางนี้แล้วมันอั่น มันสิมีเห็ดหนูก็ยังว่ามื้อนั้นดอกน้อยหลายคักหลายแหน่
แสดงว่าเฮาไปที่จันเฮาเข้าทางนี้เฮาก็สูงเขาบ่ขึ้นไปพุ่นแล้วเนาะบ่ขึ้นไปหม้องจอดรถพุ่นเนาะบ่มีเนาะ
อืม อืม บ่มีดอก
อืม บ่มีอืม เฮาก็เข้าไปฮอดหินสามก้อนเฮาก็โค้งเนาะ
อืม
เฮาก็โค้งลงฟังพุ่น
แม่นทางพุ่นน่ะมันบ่ทันได้ขึ้นเลยอาทิตย์ที่แล้วบ่เห็นฮอดดอกน้อย หม้องจอดรถนั่น
บ่มีบ่มีเลย
มันบ่ทันได้มาบ่รึจั่งใดบุ
เอ้าทางอยู่ใต้ขี้ดินเนาะ ปวดหัวมันขาดเขา
หนูว่าเราย่างฝั่งนี้ล่ะเราก็ขึ้นไปโค้งขึ้นไปฮอดหินแล้วเราก็โค้งลงทางนั้น
อืม
ก็แม่น ส่ำนั้นล่ะ <laughs> หนูว่าเราสิได้อยู่
เข้าใจสมองข้างเข้าของเนาะ
โอ้ยก็บ่ได้หวังว่าสิไปได้ห้าโลสิบโลดอก ได้พอจะได้ถุงเครื่องถุงเครื่องหยังนี่ก็พอละ ดีใจละ <laughs> มาเก็บเอาม่วนเด้อเดี๋ยวนี้ บ่ได้เก็บเอาหยังเด้อ เอาความม่วนความมักซื่อๆนี่ล่ะ ทางเหนือคือสิพากันได้ขายสนั่นหวั่นไหวเนาะ
ถ้าเหนือออกลายเลย
ออกคักออกแน่ก็ยังว่า
ยายนั่นลงคลิปหรอก
โอ้ยหนูเห็นเขาเจ้าลงคลิปแล้วคือกันหนูมึงในเฟซ
ออกออกหลายแล้วนี่วะ โทรกันว่าโอ้ยเนี่ยกูคือสิขั้นมือขั้นตีนแล้ว โทรกันว่าสิเห็นเฮ็ดออกคือสิขั้นมือขั้นตีนแล้วเนาะเออขั้นแล้ว
บ่เฮาเก็บอยู่จั่งซี้เฮาก็ม่วนอยู่เดะเนาะพี่ยา
อืม
เฮาเก็บนี่ความพยายามสูงเติบอยู่เดะอยู่ภาคใต้นี่ พากันเก็บเห็ดนี่
แต่ยังว่ายังเหลือตากระเจ้าเฮายังพอได้กินยังไข่อยู่ได้เนาะ
อืม บ่ได้ว่าไปกวงไปไกลคัก
อืม มันคือมันอยู่ในเก่าเฮา ซอยเดิมนี่ล่ะ
ที่บอกอั่นพ่อใหญ่เลาว่าโอ้คำพ้อมันหลายล่ะแม่เนาะก็ทางนี้ล่ะมันหลายหม้องที่อั่นปิยาอั่น อั่นบ้านพักอิหยังก็บ้านซัมเมอร์เจ้าน่ะแหม
โอ้ยรอนั่นแม่นเบิดเลยอ่อนแต่ว่าเฮาต้องไปถือป่าปีแรกพี่ไปพี่บ่เห็นเห็ดดอกอ่อนเพราะว่าพี่บ่รู้ป่า
เออ เลาถามหนูว่าชื่อเลาถามหนูว่าชื่อหยังชื่อหยังหนูก็เออแม่นอิหยังวะ อุสโลบ่อิหยังเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ย่างมาย่างมามาพ้อ
มันอยู่มันอยู่ระหว่างเว้ง
กลุ่มเห็ด ข้อยสิเปิดให้หมู่เจ้าเบิ่ง พี่ มาหาเก็บซอยกันแหม พี่น่ะ มันอยู่ใต้หญ้าเนี่ย ว้าย ว้าย <laughs> ข้อยว่าแล้วย่างไปย่าง
ป๊า ดพี่อ่อนพี่
ป๊าดข้อยก็ยังว่า
พี่ เห็นบ่นี่
มาแหมถึงย้านเหยียบ
คุณคุณเห็นบ่
พี่
นี่อยู่นี่เราก็อยู่คุณคุณเห็นบ่เทิงเทิงโพ้นคุณก็แม่น
ฮะ หมู่นี้มันแม่นบ่ ฮะ
อันนั่นเราก็เทิงโพ้นนะเห็นบ่นั่น
ก็ยังว่าข้อยสิตั้งกล้องเก็บเจ้าบ่เห็นติ
เออตั้งกล้องเก็บเลย
นี่แหล้วทางนี้แหล้วมันขึ้นหลายอะ อยู่เทิงโพนพี่ โอ้ยมึงแหน่ หนทางอยู่ใกล้ๆหนึ่งติ มาสิเก็บ
คนบ่ยางเนาะเราไปทาง
เบิ่งสิเก็บให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เทิงสิล้มโอ๊ย ป๊าดดอกงาม เอาบ่มาเก็บนำกันติเดี๋ยวนี้
มีการความคิดที่ไหนวะ
ตั้งกล้องเก็บอยู่ ทางนั้นก็ไปพ้ออยู่หั้น ตั้งกล้องเก็บแล้ว ก็มันเงียบเนาะในป่ามื้อนี้ก็เลยตั้งกล้องได้
อืม มันค่อยไปได้มัน
เบิ่งแหน่หมู่เจ้าเบิ่งดอกเห็ด ดอกใหญ่ดอกงามค่ะ เฮ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน หืม นี่น่ะ อืม นี่น่ะ น่ะเก็บอีกทางหนึ่ง เห็นบ่เห็นดอกเห็ดบ่ หมู่เจ้าเห็นดอกเห็ดไหม อืม นี่นี่นะ ดอกงามอยู่เด้นี่ เด้ เอากระตามา ถอนรากถอนโคนขึ้นมา ย่างไปย่างมาก็พ้ออีหลีเนาะ
อืม ที่ทางข้างคักคัก
อืม มันดอกงามอีหลีเด้อนี่ นั่นแน่ ดอกส่ำนี้กำลังพอกิน มันมันขดมันงอมันขึ้นมันเกิดขึ้นบ่ได้
ปลามันหนาอะไรติ
อันเหมาะอันหญ้ามอสมันน่ะหนาแรง
อืม
บัดนี้เห็ดมันก็อยากขึ้น มันก็ขึ้นบ่ได้ แม่นบ่เอาหมดซุดอกไป นี่มึงคนเก็บไปแล้วเดี๋ยวนี้มึงเขาเจ้าเอาบ่ได้ดอกมัน
อืม บ่เบิดเลย
อืม
อืม
คือพี่ว่านั่นล่ะสิแม่นมื้อวันอาทิตย์
อืม ไม่ใช่สิล่ะ ก็บ่เห็นมัน
วันอาทิตย์
แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ดอกใหญ่ที่ว่าเนาะมันยัง
อืม
ต้น
เนี่ยอยู่เนี่ยแต่มันหลุดตาคนหรอกมื้อวันอาทิตย์คนบ่เห็น
เฮาก็ย่างอยู่นี่ล่ะจำได้บ่
บ่
จำได้บ่เรื่องค้อนนี่แหมที่ที่โตออกมาแล้วโตไปนั่งท่าที่นี่
<laughs>
เออ เราเพิ่งจะย่างวนอยู่นี่
ใส่ถนน โอ้ยหาเอ้ยนี่ตัวถนน
เออกับถนนโอ้บ่เห็นถนนว่ะ
โอ้ย บ่
โอ้ย
ตายเลย กำพ่อจะ
ก็ยังว่าเนี่ยถนน <laughs> ที่เขาย่างเก็บตอนเขาสิออกเมื่อน่ะกับพี่ดวนน่ะ
เอานี่ถนนตีสัน
ย่างลงมานี่เออ
โอ้พ่อแม่พี่น้องข่อยขึ้นเข้าไปก่อนตัน <laughs>
ก็ยังว่าเขาอยู่ข้างในเนี่ยเขาย่างเก็บลงไปนี่แล้วก็ไปพ่อเส้นเนี่ยไปตำหินก้อนใหญ่เลยอ่อนเนี่ยเส้นนี้
โอ้ โอ้เออ เออ